สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอ แหวนพระนะครับของหลวงปู่ดู่วัดสะแก ที่จังหวัดอยุธยานะครับ ซึ่งวงนี้นะครับก็จะเป็น พิมพ์ที่เป็นหน้าพระพุทธนะครับ จะเป็นแหวนด้านหน้าทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ซึ่งวงนี้นะครับก็จะเป็นปี 2541 นะครับ นี่ด้านหน้านะครับด้านหน้าของแหวนนะครับ ก็จะเป็นรูปพระพุทธ หน้าใหญ่นะครับ ก็ จะมีรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้านะครับ อีกแบบหนึ่งที่ จะมี จัดสร้างมานะครับ ก็จะเป็นพระพุทธหน้าเล็กนะครับ ซึ่งด้านหน้าก็จะเป็น ทรง คล้ายๆสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ด้านข้างซ้ายของพระพุทธนะครับ ก็จะเป็นรูปของ พระปิดตานะครับ แล้วก็จะมีพศพิมพ์ไว้นะครับ เป็นเลขไทยนะครับ 2541 นะครับ ซึ่งข้างใต้ตรงนี้นะครับก็จะมีต่อโค้ดไว้นะครับเป็นตัว N นะครับ คล้ายตัว N นะครับ ส่วนด้านขวาของพระพุทธนะครับ ก็จะเป็น รูปของพระปิดตาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ข้างใต้นะครับก็จะพิมพ์ เป็นวสกนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวย่อของวัดสะแกนะครับ ด้านข้างของแหวนนะครับ จะเป็นลวดลายนะครับ ทั้งสองด้านนะครับที่เหลือ ที่ในท้องวงนะครับ ก็จะ มีการพิมพ์เป็น คำว่าร9แล้วก็50นะครับ5กับ0ซึ่งก็ เป็นการฉลอง การครองสิริราชสมบัติ ครบ50ปีของ ในหลวงรัชกาลที่9นะครับ แล้วก็จะมี ลวดลายมีพิมพ์ยันไว้ด้วยนะครับ ซึ่งวงนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับจะมี รอยจานอยู่ด้วยนะครับ ด้านใต้ท้องวงนี้นะครับ นี่นะ อ๋อนี่ครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ มีไว้ทั้งสองด้านเลยครับด้านใน นี่เป็นรอยจานอยู่ วงนี้ที่ได้มานะครับก็ ขนาดประมาณเบอร์61นะครับ เบอร์61เดี๋ยวลองนำแหวนมาชั่งน้ำหนักดูนะครับ แหวนหลวงปู่ดู่ปี 2541 นะครับ ก็จะหนักอยู่ที่ 15.2 กรัมนะครับ ราคาเช่าหานะครับที่ เห็นมี คนนำมาปล่อยเช่าอยู่บ้างนะครับก็จะขึ้นอยู่กับสภาพของแหวนด้วยนะครับ ถ้าสภาพสวยๆ สภาพเดิมๆนะครับก็จะอยู่ประมาณ ช่วง 2,500 ถึง 3,500 นะครับก็แล้วแต่ สภาพของแต่ละวงนะครับ แล้วก็ ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายด้วยนะครับในช่วงเวลา ในแต่ละช่วงเวลานะครับ